อาจารย์ก็เลยว่าเจตนา ให้รักษาเจตนาตนเองเอาไว้ ตนเองมีเจตนาอะไรในตั้งแต่เบื้องต้น ให้รักษาเจตนาตัวเองเอาไว้ ถ้าอย่างนั้นมันก็จะโยกเยกและคลอนแคลน โยกเยกคลอนแคลนกับจิตก็จะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเรียกว่าขี่ค้อนดอกคนเราจะขี่ค้อนดอกบ่ จอกหรือคือแหนนี่ไหมจอกจอกเนาะ พักตบเลยไหม มันไหลไปน้ำน้ำหน่อยไหม องค์ท่านก็เลยสอนหลักปักหิน ไม่ให้หลักปักเลน ทำอะไรก็ตามนะถ้าเราจะทำหลักเนี่ยปักหินลงไปจริงจังจริงใจใส่ใจกับสิ่งสิ่งนั้น สมาธิคือความตั้งใจมั่นมั่นว่าจะทำสิ่งนี้ให้มันได้ ทั้งทั้งที่จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจะอ่อนเพลียและเหี่ยใจก็ช่างแต่ใจตรงนี้ปากว่าจะทำสิ่งนี้ให้มันได้ให้มันมีให้มันเป็นมันมั่นมันแน่นมันแข็งมันแข็งแล้วอยู่ในใจของเราเนี่ย อันนี้สมาธิคือความตั้งใจมั่น หลักปักหินนะไม่ให้หลักปักเลนไม่ให้หลักปักขี้ควาย ทำอะไรให้มันอย่างนั้นนะ ทำอะไรต้องอย่างมีจิตมีใจอย่างนั้นทีนี้ก็ทำอะไรก็อย่าให้เหมือนไฟไม่ฟางได้ปะนี่ ทำอะไรก็ตาม อย่าให้เหมือนไฟไม่ฟางขึงขังตึงตังแต่เบื้องต้น ไม่นานเลิกว่างั้นเลยไม่นานก็เลิกไม่ได้แล้วบุญน้อยวาสนาน้อยเรียกว่ามีบุญเลิกดีกว่าอ่ะไม่ต้องบอกต้องสอนมันหรอกอันนั้นเป็นเองอ่ะนะ มันเป็นเอง ความโง่เง่าเต่าตุ่นความอ่อนเพลียและเหี่ยใจความอ่าท้อแท้ท้อถอยตัวนั้นน่ะมันเป็นเอง ไม่ต้องบอกมันเป็นเองนะ จริงๆแล้วยิ่งเรายิ่งมีความสงบฝึกจิตฝึกใจได้สงบได้มากเท่าใดนะความสุขเรายิ่งมากแล้วนะ ยิ่งคำว่าใหม่ใหม่คำว่าใจใหม่คำว่าปีใหม่คำว่าเดือนใหม่วันใหม่มันยิ่งเกิดยิ่งเฉิดยิ่งฉายยิ่งไฉไลอยู่ในใจของเราโอ้ยความสุขความสงบมันดีขนาดนี้เนาะความสงบมันดีขนาดนี้เนาะเลย